สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ เห็นภาพนี้เพลงคิมิโนโตะลอยมาเลย บลิงค์แตกตื่นมุมแบ๊วของลิซ่าBlackpinkช็อตนี้โอ๊ยใจจะละลาย ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ไม่แปลกใจที่เธอจะถูกจับตามอง เพราะตอนนี้ชื่อเสียงความนิยมความโด่งดังของเธอ ไปสู่สายตาระดับโลกแล้วสำหรับไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าBlackpinkหรือลลิสามโนบาลทำเอาตอนนี้อินสตาแกรมส่วนตัวของลิซ่ามีแฟนคลับทั่วโลกติดตามเธอมากกว่า 65 ล้านคน นับว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของวงการไอดอลเคป๊อปเลยทีเดียว ล่าสุดทำเอาบลิงค์แฟนคลับBlackpinkแตกตื่นกับภาพที่เห็นสาวลิซ่าโพสต์ผ่านอินสตาแกรมมาในลุคเท่ๆ cool ๆแต่มีความแบ๊วน่ารักกุ๊บกิ๊บซ่อนอยู่ ช็อตนี้ใครเห็นก็หลงรักใจละลายถอนตัวไม่ขึ้นเลยจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ